พาเรียนทวนเก่าสองเชสมื่อว่าก็มีข่าวปังตึกอ่าข่าวปังตึกทั้งจะปก,กว่างตแ้แน่นาะซึ่งมันแถมแห้งซึกเข้ามาอ่าเข้ามาหาอาซีดีเอคุณไล่ก็แล้วปืนหยอกมันขเขากำเมื่อวานเลยยื้อแบนตัางเมื่อซื้นนะ ยังมือซื้อมือซื้ออยู่กันอ่ามานก็ซุ่มๆก็เดี๋ยวมุกไกวกั to yeah, รไหลไหลถอยออกขึ้นอ่าตี่นี่มันในอาศซียได้บ่อยบ้านตึกจริงตูตะเคียนในตึกอะไรเนี่ย้อยการพอตึกเป็นจังละนี่เป็นย้อนสางเนี่ยพอตึกเฮียงอะไรปานมาณนี้พี่อ้าตึกไหนก็มาบ้ามตึกล้าเอาลานวันนั้นเอาได้เอาอะไร้ก็เหลียวห่าก้อยกระบะมันเนีมีอะไรผีผีวันให้ดังว่านั่นอ่ะอ่าเดี๋ยวบัตจิมจอมจะเนี่ย พอตึกป <y> <ify> <h ulk> ุ๊บเขาเดินมาแล้วเดี๋ยวคโคเขียวลงนะเออมันเหมือนอย่างก็ขอยำลานใครกําแถมมีนองลายเนี่ยขายำลาเมื่อเขายึดเมืองอะนะอ่าขายำลานแล้วที่เสียรแล้วจะได้ด้วยเขารัดความก็คุณดวงขารชตึ้นตึ้นมืนงหนุเขาล่ะอ่ามันจะมาเสียมันนี่นะเนี่ไปลองตีมันโปคนาเตึ้อเตื้ออะไรไว้กับอะไรเอาอะไรก็เดี๋ยว่าไว้กับว่าอันนี้มัดใจในบินว่าตังงเอเดพี

อ่าในน่ะเขาหลบพร้อมกันเออมันเหมือนนเออ่าจะว่ากำพไวัยเมื่อขเชตัยว่ามันดึกชวนขาดดึกชวนเออพร้อมกันเออก็บ่มันพร้อมนั่นน่ะขาดอะไรมาจยอไหนออากำพรบอกจะว่าขาว่าเอ้ยมืมันดึกชวนเฮ้พร้อมกันกวนไตกวนคือไตเมื่อเป็นไตมื่อขุนเชตไตแต่วันตั้งวันอันนั่นขาดดึกชวนมาปียาวข้าวหือเอาว่ะอืมแต่ว่ามดึกชวนนะเดมลิกเดมอย่างเช่าในข่อยำเฮียรเต้ากุ้ยกะมันเปลี่ยนมาอะไรอืมมันเปลี่ยนมาหยาบน่ะ ก็เพมันเปลี่ยนมาอะไรก็ก็หู้นะมันเป็นเยื้อผายหนึ่งขึ้นดผายหนึ่งเกล็ดมันหนีหิ่งเปลี่ยนมาอะไรขนาดเขาขึ้นตื่นในหาปอค่ะลูกเออเออลูกเกล็ดเตื่นโรยมือกันเนี่ยก็ก๊กเขาก็ขึ้นมาล้ำยื้อขึ้นดีทีลูกเอออาเช่นได้กับยืดคอนตามนี้ค่ะขึ้นตื่นกันกูบอกได้นะตอนเด็กปอดหอบมาเลยนะเออเกล้ดเตื่นเขาเนี่ยเป็นค้นอ่อห้องอับยเขามาดังไรากรรมไรอย่างนี้ก่อนอันเขาลับตื่นขอดื่มลับชอหาโคไรหลายๆโคไรอยู่กัแล้วเรื่องเด็กกากันนั่นเอออ่ำมือเกล็ดเข อันเพป็นเอาเหรอเจ้านั่นกลายกลายสมมหาช่อดังจันโอ้หูมาพอจันปังทึกเกิดแล้วพอจันกวนเมืองก็เฮ่าล่ะไปกูวันในกวนดอนเจ้าเนี่ยเป็นอ่าเป็นหนุ่มหนุ่มให้ใจยิ่งเขาเจ้านึกว่าผมเคยขึ้นฉันะเมืองเราผมดได้ลรเ่อเป็นยี่ห้อชาวลาเน่อือจนบ่าว่าเฮียอะไรเป็นปลายอะเป็นเฮ็ดชิคเหมือนนั่นมันหลูอยู่ที่ก้นดวงไตกะเออเออพ่อสูงเจ้าอุบกัเนี่ยแหละเฮ็ดเป็นจุ้มเหลวอะไรแหละตึกลุกขึ้นเอาเมืองไต่เอาเตี้ยววัดอมันก็เฮ็ดเออคนเฮ็ดมันมีดังหนักอะอันเป็นเมืออ quay cả bà kiếp quả ra xâm quả bên cả bơi ra mới là kiếp quả xâm khấn mương tay à mương tay à xâm thì đi sau hiện trước ẩu này nó mình gọi hê căng giờ mình mà biển quân mương hê căng hoàn mương hậu bên tì nó dù này giờ chung lại mà pì anh này trước quả trước cả xong bắn bơi đấy luôn giờ này đứt khô còn không chơi đây thì giờ เออนั่นแน่ะอะไรองกุญมงปลายกุญมงปลายวันนี้ยมันเหมือนไงครับเออมันรีอิ่มหลีจานอ่ะครับเออปียาวข้าวผึ้งกันรู้จู่จ้องกังวลไปเลยหละวันเหมือนไงเออ